สวัสดีครับ เดี๋ยวบทนี้เราจะมาเรียนรู้การ config RIP version สอง นะครับ นะครับ ก็เป็น routing dynamic อีกตัวหนึ่งนะครับ อยู่ในกลุ่ม distance vector นะครับ เป็น routing dynamic ตัวแรกก็ว่าได้นะครับ ก็ RIP version สอง ก็จะมีเรื่องของการ support V L S M นะครับ เป็น class rate นะครับ โดยรูปแบบ config จะเป็นนี้ครับ ก็พิมพ์เข้าโหมดก่อน router RIP นะครับ ทีนี้ตัวที่สำคัญก็คือว่าต้องใส่เวอร์ชันสอง ด้วย เพราะค่า default คือเวอร์ชันหนึ่งนะครับ เวอร์ชันหนึ่งเนี่ยจะเป็น class full ไม่ support V L S M นะครับและที่สำคัญต้องใส่ no auto summary ด้วย เพราะ default เนี่ยจะ auto sum อัตโนมัตินะครับนะครับ มันจะมีผลตอนที่ ไอ พี ที่เราดีไซน์ไว้นะครับถ้าตัวหน้าเหมือนกันเนี่ยนะครับ แล้วก็มันจะ sum เป็น class A class B class C ให้ก็ต้อง no auto sum เพื่อให้มันมองว่าเป็น mask เท่าไหร่นะครับตามความเหมาะสมนะครับบรรทัดต่อไปนะครับให้ใส่ network ก็ตามด้วยได้ สอง แบบนะครับ จะใส่เป็น network number ก็ได้ network I P ก็ได้ หรือใส่เป็น major network นะครับ ซึ่งที่นิยม config เป็นแบบ major network จะง่ายกว่าคำว่า major major network ก็คือใส่ตาม class class A นะครับ mask แปด บิต ก็คือ mask แค่กลุ่มเดียวนะครับ class B mask สิบหก บิต ก็คือ mask สอง กลุ่ม class C mask ยี่อ่าโทษทีครับ class C mask ยี่สิบสี่ บิต class default ก็ mask สาม กลุ่ม โอเคนะครับอ่ามาเริ่ม config กันเลยนะครับ ผมมีวาดภาพไว้แล้วนะครับ ตาม Network Diagram นะครับ ตามภาพนี้ให้ config router ทั้ง สี่ ตัวด้วย RIP version สอง นะครับ ตอนนี้ router ทั้ง สี่ ตัวเนี่ย ผมเซต ไอ พี address ไว้แล้วนะครับอ่าไม่เชื่อดูที่ อาร์ หนึ่ง นะครับ ผมโชว์ ไอ พี route ให้ดูนะครับนะครับ ตอนนี้ถ้าตามรูปภาพไดอะแกรมนะครับ router อาร์ หนึ่ง นะครับ มีสาม interface แล้วก็ loopback อีกหนึ่ง ไอ พี นะครับ เพราะฉะนั้นตัวโชว์ตัว C สี่ ตัว เราจะ config RIP version สอง ลงไปที่ router อาร์ หนึ่ง นะครับ ก็ตามรูปแบบ config นะครับ ก็พิมพ์ router นะครับคำว่า RIP นะครับ ก็ใส่เวอร์ชันสองลงไปนะครับ ก็ no auto sum นะครับ ทีนี้ผมจะ config แบบ major network ก็คือประกาศ network เบอร์ สิบ คือ class A ผมก็ใส่ สิบจุดศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ class A มาแค่กลุ่มเดียวนะครับ ซึ่งพอใส่ สิบ เนี่ย ได้สอง interface เลยนะครับสอง interface นะครับ ทั้ง interface ที่เป็นอ่า S ศูนย์ ศูนย์ S ศูนย์ หนึ่งเนี่ยเบอร์ สิบ ทั้งคู่นะครับ ตอนนี้ผมประกาศมาแล้วนะครับ ต่อไป network อีก network หนึ่ง หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปดจุดสาม สอง ห้า สี่ ซึ่งเป็น class C ผมก็มาแค่ สาม กลุ่มนะครับ class C นะครับมาสามกลุ่ม แล้วก็ ไอ พี loopback นะครับ เป็น class A ก็มาแค่กลุ่มเดียว อันนี้คือตัวอย่างการ config ของ router อาร์ หนึ่ง นะครับนะครับ ก็ mark ตาม class นะครับนะครับ เบอร์ สิบ class A มาแค่กลุ่มเดียวนะครับ เบอร์ หนึ่ง class A มาแค่กลุ่มเดียวนะครับ หนึ่งเก้าสอง class C นะครับตามนี้นะครับ